เวลา 17:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนในเรือโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าประจำปีการศึกษา 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานกระบี่รวม 361 คน ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ท่านทั้งหลายได้ผ่านการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรของโรงเรียนทหารเหล่านี้มาด้วยดีนับว่าเป็นความสำเร็จขั้นหนึ่งแล้วต่อไปภายหน้าแต่ละคนย่อมปรารถนาความสำเร็จที่สูงขึ้นไปอีกคือความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายทหารของกองทัพไทยการจะสร้างสรรค์ความสำเร็จดังกล่าวนั้นมีปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งคือทัศนะที่กว้างขวางทันกาลและทันโลกทุกคนจึงต้องพยายามเสริมสร้างทัศนะของตนด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ พร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าของวิชาการและเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆแล้วฝึกนำความรู้มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับงานและสถานการณ์แต่ละคนก็จะมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่อันจะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ตนแก่งานและแก่ประเทศชาติอย่างสมบูรณ์